ตัดผมบวชนาค ปู่ย่าตายายเป็นคนตัด
แม่ยายหน่อยยายทองไปใส่ พอเรากำลังมาอยู่เฮียน
ไอ้อุ้ยตัดก็ ไอ้แม่ตัด
อุ้ยแม่เวิร์กตัด
เจ้าเบี้ยงใต้แต่ยาย เอาเบี้ยงขัวบ่ได้บ่
สีใส่คือข่อยนี่แหละ ตัดมือ
เอา ไหน ไปไปนั่ง มาแม่อุ้ย ไปนั่งบ่ มาแม่อุ้ยนู่
ง่ายกันไก่คือบ่เข้าเลยนะ
เขา
กันไก่บ่เข้าเลย
เขาตัวเอง
อยากคือบ่เข้าข่อยขี้ไส้บ่ โอ้ปีนบ่ถึง
มันเข่าอยู่
ปีนบ่ถึงทาง ปีนบ่ถึงทาง
เจ้าเลย
โอ้ยยังกลัวเกิดยังไง
เกือบสุกหน่อย
เอาแม่ ฮะ
ใจก็ได้บอก
ย
ายทองเนี่ยยายทอง
เจ็ดบาทที่นี่ ฝันเห็นหนอนยายพิษฝันเห็นหนอน
จังเดียวใครบ่เบิ่งแบบมันเฮี้ยกันดูใครบ่ได้เบิ่งเลยเนาะ
เข้าพิธีสู่ขวัญแบบอีสานอีสานเด้อ พ่อแม่พี่น้อง บวชนาคสู่ขวัญให้แม่ กับลูก บวช บนบวชให้แม่ สู่ขวัญนาค แบบภาคอีสาน มาสวดสู่ขวัญ
เส้นเนี่ยเส้นลง
ตั้งให้แล้ว
คุณ ได้ได้เสียเชิญเอาเท่าเอาขวนให้มาเขา ก็ลม มันคือหัน มุมเนื้อห้องกายเด้อหายเคราะห์หายสุขหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคาผู้แม่ก็เจ็บเด้อ เจ็บเป็นเอ็นอุ่นแนวใดก็หายเคราะห์หายสุขหายโรคหายภัยนำกันให้เจ้าห้ามคุณเท่าเต่าเอาขวน สาธุเด้อข้าขอวันข้าน้องพุทธคุณประเสริฐถึงพระธรรมความพ้องประสงค์น้อมความ โลกาอย่าได้มีไฟสังแลนกุมมาไก่สัพพภัยหายเสียงอันตรายอย่ามาพาโพยพยาธิให้ให้มีเว้นห่างไกลอุปสรรคที่ได้ไทยก็น้อมเกศเกษาขอจงบารมีปกอย่าได้มียามห่อนกับบิดรมันดาเจ้า
หมูหันเนี่ย
ท่า จะปางบัน
เออหมูหันมาบ่
คุณครูบาอาจารย์ชื่นชมเทศองขาด
หมูหันอยู่พุ่นอยู่เฮียกับ
คุณครูอาจารย์สวนต่อ
น้ำหมา
ขอให้ลูกมาแม่งประสบเมี่ยงดังหมาย
ว่า ลุงมาหรือบ่
เห็นเมื่อดังหมาย
หลานมาหมดทุกคน
ว่าสีสีสิทธิมังคลาเลิศล้ำเฮืองเด่นเรื่องรถย่อมงคลสีตนตามไฟพัฒนาแก้วสัพประการจงจับเชิญซอยขาข้าวแป้งสู่ควนบัดนี้ข้าจะเชิญเอาเจ้าเทพาพรหมโลกกำทักเทศแปลงหลาไรสั้นสอดสู้กับคุณท่านันนำอยู่ในเครื่องเครื่องสมุทรจัตตโลราชาสีตนตามต้นแม่นว่าขวัญเวิ้นข้างไฟขวางขามลาดก็ดีถอนเชิญใจเต้าขวนเจ้ากอดเคียงคอยจะเชิญเอาเจ้าปลาข้านโยงยางคอยจะเชิญเอาเจ้านงเยาย่างยางเจ้ายาซาเหี่ยวห่อนหีบปะลันญาพี่น้องได้ตกแต่งผ้าขวัญนานามีครบส่วนม้วนพร้อม มีทั้งผ้าขาวมามีทั้งผ้าหวานพร้อมผ้าข้าวขิงควายญาติพี่น้องหากได้ต้มไข่ไว้ผสมสอดจุดขวนเชิญทั้งขวนหัวเก้าเกษาเสด็จด่วนให้จะมาหอดหอดยันเจ้าอยู่เย็นมีทั้งเตียงสูงซ้อนพระอังเทียมมีทั้งสาดเสื้อพร้อมซุ่มกัวกินเสน่ห์ให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยมาของเหนือของกาย
เออ เออ เออ
ควรจะได้ควรแล้วนอนก็ได้มาของเหนือของกายเด้อ
หมูหันหมูเลยนะเข้ามาหมดทุกคนตัว
สัพเพกาเมจโลเกสิริสิขะระตเตจันทวิเกวิมาเน ทิเปรัตเทจคาเมตลุวนาคาเนเกหะวัตุเมเต
ได้เงินแล้วเฮา
ภมมาจยันตุเทวาวิมา
บอลเลยบอล
นิสเมยะขะคันธาคณาคา
บอล แง่ อย่าภาพอย่ายอด
ติสันตาสันติเก
อย่ามอดไม่ห่วยเอาน้ำใจนี่
ยังมุนิวารวัจนังสาธาโวเมสุนันตุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
เอาไฟบะ
ฮะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
เอาไฟไต่ไฟนะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไฟมาไฟมา
สี สีสุมังคลาสุภาสวัสดีอานิเลสไสเสสวัสดีจงมีแก่สู่เจ้าทั้งหลายทั้งเทพานาคุตเทพบุตรเทวดาอินทร์พรหมยมมาลาชผู้องอาจกล้าหาญจงลงมาบงการเข้ามาเสือลงมาสู่
เอาถือถ่ายไว้แบบนี้นะ จะไปเอาลูก
ลงมาอยู่เป็นนามมาเป็นชัยมงคลอันวิเศษมือนี้พระเกศเก้าเข้าสู่ราศี เป็นวันดีสุดขนาดอินทาพระทอมไกย่างทางนาวางนากูตั้งเป็นหมู่สอนร้อนสอนร้อนอาทิตย์จรจันเดชอังคารถือมหาไส
บัดเอิ้นขวนพุ่นเนาะ
พุทธฤหัสไปเป็นโชคสุขเสาสุขเสาได้อามุตตะโสพร้อมลักขณาอันนี้ตามตำราอันตามตำรา
อะไร กูเห็นไปนั่งอัน
ตามตำราว่าได้ลือที่หน่วยว่าอุตตมาราศี วันนี้เป็นวันดีอันประเสริฐถือว่าเลิศเป็นมงคลคุณคุณแต่งดีแต่งแล้วพระแก้วย่อมามีทั้งเต่าพญาเสนาอามาตย์ ทั้งนักทั้งนักปราชญ์มวลมามีดวงตาพ่อแม่มีเท่าแก่มีเท่าแก่วงศาพร้อมกันมาไล่ลังมาห่มนั่งอยู่สนร้อนตาสะหอนบุญลายหลากบ่พัดภาคไปไกล มารวมใจสมชื่นญาติบ้านอื่นมาหา <coughs> จังได้ลาบิดามารดาออกบวชหวังไปสวดบำเพ็ญบำเพ็ญศีล ดังพระดังพระอินทร์ถวายบาทพระ พระมหาพระมหาราชย่อพานถวายท่านพระสีธาตุคำพระ ของพระบาทไปบรรพชาอยู่ ในน้ำอโนมาพร้อมนายสันกับมามิงลานวดแก้มปิงชิงพิมผ้าถึงลาหุนออกบวชไปผนวดเป็นคนดีเจ้าจึงมีใจ ใจในธรรมอันล้ำเลิศก่อนที่ได้มาเกิดในท้องมารดาได้เลี้ยงมาเป็นอันอันอันยากเลี้ยงลำบากทุกวันคืนแม่ทนแม่ทนผืนหนักดวงทองนอนเก้าเดือนเอ็ดลองงองอยู่ในขั้นแสนลำพันนาคอลูกของพ่อฮักลูกของพ่อดังดวงตาหาออกจากท้องมารดาลูกเกิดมาเลิศแล้ว
ฮะ มาสู่ขวัญมาสู่ขวัญมึงไปใส่
ได้ลูกแก้วแม่นผู้ชายแม่นผู้ชายฝูงตายายก็สมชื่นย่อยกยืนเจ้าออกมาญาติก็เอาผ้ามาห่อผู้เป็นพ่อฮักเหลือหลายตากับยายอาเอาอาบน้ำทุกคำเศร้าให้กินนม
มาเข้าผ้าขวัญ ฮะ
แม่นอนสมพ่อนอนกอดหอมแก้มปอดยามไปมา หักดังตาเลี้ยงเจ้าใหญ่เป็นหนุ่มมาอยู่ใจคาเพียนอ่อนสาสนนานาใหญ่เป็นคนบ่ได้จนจักยังบ่ได้ห่างไปไกลบ่ได้ไล่หนีจากเสียนลำบากเหลือหลาย ลูกผู้ชายจังได้บวชในศาสนาเจ้าก็คิดถึงคุณบิดามารดาเป็นอันยิ่งจากทุกจากทุกเสียงมวลมาเจ้า เจ้าก็ลาบิดาเจ้าก็ คิดถึงคุณบิดามารดาเป็นอันยิ่งจากทุกสิ่งมวลมาเจ้าก็ละภาษาจังได้สวดวิสัยตามธรรมเนียมอยู่ในโบสถ์ให้หายก็ให้หายโทษจากจองจำทั้งเรื่องธรรมก็
วันเอ้ยพวกเราไปบ้านมัน
ขวัญเจ้าจะขวัญเจ้าไป
เอาไก่ย่างเข้ามา
เมื่อพอเสาสวนกองตั้งแต่เมือง
เที่ยวเล่นสวนนาทาอาโนดาต
เพื่อนมา
ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นกระแสน้ำสวนพายไก่
ว่าโฮมเนื้อโฮมคิงให้มันเศร้าอยู่ดีมีแฮง
ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นยมมาหน้าลอยร่องขวัญเจ้าไปเที่ยวห้องหาหาขวัญหมู่ผู้สาว
ไอ้สิไปบวชเลยเอาหัน เอินบวชเป็นยาคูเลยรวดมันยาก
ว่ามาเยอะขวัญเอ้ เอ้ยขวัญเจ้าไปขวัญเจ้าเคยไปข้างทางไกลก่อแกงขวัญเจ้าไปแห้งขอดสมุดกวางกวางนาทีขวัญเจ้าไปอยู่ลี่ลำลีบสูงผาขวัญเจ้าไปสมกีมัดจาลอยเด่นขวัญเจ้าไปวังกวางให้มาเยอะยาได้อยู่ให้เจ้าหีบฟังเฝ้ามาเจียมยานั้นพ่อแม่ไว้พระโมก มาเด้อยาได้อยู่ยาได้ปะพ่อแม่ไว้ทั้งพี่เพิ่นคอย ทางพี่เพิ่นคองว่ามาเด้อขวัญเอ้ยขวัญเจ้ายาได้ไปเดินไปเล่นที่ลีเลือนประเทศขวัญเจ้ายาได้เดินประเทศเทียงทางไกลยาลงไหลไฟป่าขวัญเจ้ายาได้ไปส้มมูยิ่งทางเต่ามูนกเขาและเสือสิงควายกระทิงและแหดสร้างว่ามาเยอะขวัญเอ้ยกำนี้กำดีๆเด้อ กำดีๆเด้อ
นาคเสร็จแล้ว